มากอดทีนึงเรากอดทีนึง เดี๋ยวให้รางวัลหน่อยกอดเขาหน่อยกอดเขาหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย นี่เป็นคุณป้าป่ะ อ๋อเป็นคุณแม่เขา อ๋อไม่ต้องอายลูกแม่เรากล้าแสดงออกน่ารักออก ใช่ไหม ไปว่าแม่หน้าด้านได้ยังไง มากระซิบผม
ค่ะ เวลาแม่ทาหน้า แม่ไม่ต้องทาแล้ว ไม่ด้านอยู่ตัว
อ๋อนี่คือลูกบอกแม่เหรอ ไม่เอาไม่เอาคำนี้ไม่ได้เพราะเขาเป็นแม่เราเข้าใจไหม เออใช้คำว่ากล้าแสดงออกเข้าใจไหมแฟนคลับพี่เนี่ยกล้าแสดงออกเยอะแยะไปหมด เรื่องบางเรื่องไม่ควรทำก็ทำ แต่นี่คือพี่ให้ออกมาเต้นไงเขาก็แบบว่าเออเห็นไหมแต่ว่าอาจจะเยอะเรื่องการแต่งหน้าไปนิดหน่อย เท่านั้นแหละอันนี้เขียนปากเองมาหรือว่า นี่ส่องกระจกป่ะตอนที่เราแต่งหน้า ส่องแล้วนะ น่ารักจริงเอามาเสียงให้พี่ผมด้วยครับผม ขอบคุณนะครับน่ารักมาก นะครับพี่เขาเป็นคนที่ปกติครบทุกอย่างนะครับอย่าว่าพี่ผมนะ เอาละ นะครับขา ถ่ายรูปครับ ครับ ลูกทำไมเมื่อกี้ลูกทำไมอ่ะเหงื่อทั้งนั้นเลย ได้ อันนี้คือ สิทธิพิเศษเมื่อกี้ออกมาเต้นด้วยกัน เราก็จะให้ถ่ายรูปนะฮะ โอเค ได้ครับ happy นะวันนี้ ไหนวันนี้ใครมีความสุขขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ อ่ะอีกรูปเดียวนะสุดท้ายนะ1 2 3 5 4 3 2 1หมดเวลาครับ เอาละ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  แล้วก็มาถึงเพลงสุดท้ายแล้วในวันนี้นะครับที่ จะมอบให้กับทุกคนได้ฟังกันก็เป็นเพลงที่อยากจะขออวยพรนะครับผมให้กับ ตลาดน้ำโรงสีนะครับบางวัวขอให้ตลาดน้ำโรงสีบางวัวนะฮะอยู่คู่กับชาวบางวัวตลอดไปนะฮะขอให้มีคนเข้ามานะฮะซื้อของเยอะๆครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะท่องเที่ยวเยอะๆแล้วกันนะครับผมขอให้สมหวังทุกอย่างคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการแล้วกันนะครับเหมือนกับเพลงเพลงนี้ครับมอบไปกับชาวบางวัวทุกคนเลยครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปอ้าวหวังในใจตำรวจไม่จับ เฮ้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  คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนแล้วก็หวังกับหวย คนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น ทำบุญแล้วก็หวังได้บุญอ้าวลงทุนแล้วก็หวังกำไร นะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปอ้าวหวังในใจตำรวจไม่จับ น่ารักมาก อาการเมืองก็หวังคนดี อาปาตีแล้วก็หวังคนดู คนโสดแล้วก็หวังมีคู่เชื่อหมอดูก็หวังพึ่งดู ลูกหนี้ก็หวังจะหนีเจ้าหนี้แล้วก็หวังจะทวงคนจีบแล้วก็หวังจะคู่คนช้ำสวงแล้วจะหวังอะไรครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปอ้าวหวังในใจตำรวจไม่จับ เย้เย้เย้ สาวสาวก็หวังจะสวยคนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนสำเมาก็หวังใส่ทองไอตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจแล้วจะตีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดอกมาหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ เย้ ครับขอให้ทุกคนนะฮะสมหวังทุกเรื่องแล้วกันนะครับที่คิดเอาไว้ สาวๆก็หวังจะสวยไอ้คนป่วยแล้วก็หวังทุเลา คนดำก็หวังจะขาวคนสำเมาก็หวังใส่ทองไอ้ตัวผมแล้วก็แอบหวังไว้ตั้งใจแล้วจะตีตราจอง รักคุณแล้วก็หวังเกี่ยวดองอ้าวหวังเป็นทองแผ่นเดียวกับคุณครับสมหวังนะครับ หวังกันไปแล้วก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์เราไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปอ้าวหวังในใจตำรวจไม่จับครับสมหวังนะครับให้สมหวังนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับการเดอะสตาร์ด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ